สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มารีวิวตัว Timer นะครับ Timer รุ่นนี้นะครับผมใช้เป็นตัว ยี่สิบสองโวลต์นะครับเป็น ดี ซี สิบสองโวลต์ ใช้ร่วมกับ Charger Control Controller นะครับ ซึ่งรับพลังงานจาก แผงโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็ ต่อพ่วงเข้ากับแบต นะครับ แล้วก็ มี output output out ดี ซี ห้าโวลต์สองแอมป์ ยู เอส บี นะครับ ผมลองชาร์จแล้วมันไม่เข้าผมไม่รู้ว่ามัน มันพังหรือเปล่าครับนะครับอันนี้ก็เป็นแผงนะครับ มองเห็นหรือเปล่าอันนี้เป็นแผง แผงสามร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะครับ ก็ต่อกับ ปั๊มจุ่ม ดี ซี สิบสองโวลต์ นะครับ จ่ายน้ำให้ เถียงนาน้อย นะครับ ก็ อันนี้ ดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็กำลังจ่าย จ่ายน้ำอยู่นะครับ คราวนี้มาดูตัว timer ที่จะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ตัว timer นะครับตัวนี้ก็เป็น เบเกอร์ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตั้งเวลาปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ ด้านบนจะมี lamp นะครับ แอล อี ดี ฐานะ เขียนว่า on นะครับ ตามเวลาที่เราตั้งไว้เซตไว้นะครับ ด้านนี้จะเป็นปุ่มโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ D บวกนี่เห็นนี่คือ <coughs> ใช้เป็น ไว้ตั้ง วันที่นะครับ ผมเปลี่ยนตัวจิ้มใหม่ให้มันเล็กๆหน่อยจะได้มองเห็นตัวนี้ก็ตั้งชั่วโมงนี้ตั้งนาที นะครับอันนี้เข้าสู่โหมดดูเวลานะครับ คือหน้าเมนูว่าเหอะเนาะ เป็นหน้าเมนูแล้วก็ปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ ตรงนี้ปุ่ม manual นะครับ เป็น เอ่อเป็นวนลูประหว่าง manual auto แล้วก็ on off ตรงนี้นะครับ ก็เขียนว่า C ทับ R นะครับด้านล่างนะครับเป็น เป็นสวิตช์สามทางนะครับ บอกขั้วมา สาม สี่ ห้า นะครับ สถานะ เอ็น โอ คือ คู่ ห้า สี่ กับ ห้า นะครับ สถานะ เอ็น ซี ก็คือคู่ สาม กับ ห้า นะครับ ส่วนด้านบน เป็น Input นะครับ Input สัญลักษณ์ตรงนี้ เป็น กระแสสลับ เขียนว่า หนึ่ง สอง นะครับ แต่ผมใช้ รุ่นที่เป็น ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์ นี่ครับ ต่อตรงมาจากนี้ครับ ต่อต่อต่อเอาบวกลบมาจากตรงนี้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็ บวกลบตรงนี้ก็มาจากแผงโซล่า ตรงนี้เป็นบวกลบ output ของ ชุดของ เอ็ม พี พี ที Solar นะครับ Charger Controller นะครับ มาดูโปรแกรม ที่ผมตั้งไว้นะครับ การเซตนะครับ เข้าไปดู สัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ว่าเหมือนล็อกหน้าจอไว้นะครับ ตรงนี้นะเห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้ เราจะทำอะไรไม่ได้เลย เรากดปุ่มไหนไม่ได้นะถ้ามีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่ นะครับ เห็นไหมมันกล้องมันมืดหน่อย การจะเคลียร์หน้าจอนะฮะ เคลียร์เคลียร์หน้าจอหมายถึงเอ่อเคลียร์เพื่อเคลียร์ตัวนี้ออก เคลียร์ ลูกกุญแจนี้ออก ล็อกไว้นั่นแหละ คือกดตัวนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าหายไปละ หายไปแล้วเห็นไหมฮะ คราวนี้เราก็มามาดูโปรแกรมที่ผมตั้งไว้กัน การตั้งโปรแกรมก็ไม่ง่ายนะครับ กดปุ่ม reset แล้วก็ทั้งหมดนี้จะมี สิบหก โปรแกรมด้วยกัน โปรแกรมแรกของผมตั้งไว้ที่ ผมตั้งไว้ทุกวันนะฮะ เห็นไหม จันทร์ถึง อาทิตย์เลยนะครับ โปรแกรมที่หนึ่งให้ตั้ง auto ไว้ที่ เปิดเวลา เจ็ดโมง off เจ็ดโมงครึ่งนะฮะเนี่ยแล้วมันก็จะวน loop ดูไปเรื่อยๆนะครับ โปรแกรมที่สอง เจ็ดโมงสี่สิบห้า off แปดโมง โปรแกรมที่สาม ให้มันทำงานตอนแปดโมงสิบห้า off ตอนเก้าโมง สี่อันนี้ ก็ตรงนี้แล้วแต่ไอเดียของ ของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะ ตั้งยังไงของผมก็มีห้าโปรแกรมหกอันนี้ เจ็ดตั้งไว้เท่านี้ แปดตั้งไว้ให้มันทำงานบ่ายโมงสิบห้า off บ่ายสองเก้าตั้งไว้อย่างนี้ อันนี้เป็นไอเดียแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าจะตั้งไง ผมตั้งไว้ที่สิบเอ็ดโปรแกรมเอง สิบสองผมก็ไม่ตั้งสิบสามไม่ตั้งสิบสี่ไม่ตั้ง สิบห้าไม่ตั้ง สิบหกไม่ตั้ง แล้วมันก็จะวนลูปไปอย่างนี้นะครับ ครับ ก็ไม่แพงนะครับผมว่า ลองลองมาหาใช้ ดูนะครับเพื่อนๆนะ เอามาตั้งเวลาปิดเปิด แล้วคราวนี้เอ่อ เวลาจะกลับหน้าหลักเราก็กดปุ่มรูปเครื่องหมายนาฬิกาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น บอกวันเวลาปัจจุบัน ครับผมกลับสู่หน้าโหมดปกติ ก็มี ฝาปิด ด้านบนเขียนว่า Digital Time Switch เป็นรหัส ที เอช ซี สิบห้า แอมป์ นะครับ แบบนี้นะครับ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ นี่อันนี้ก็บอกสถานะว่า ขั้วต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัจจุบันผมก็ เปิดใช้งานอยู่นะครับ เถียงนาน้อย ครับสำหรับคลิป ดูตัว timer นะครับก็ จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ